เราจะพูดเรื่องเก่าและเรื่องเก่าและแต่มาประยุกต์กับจำนวนเชิงซ้อนจะ ประยุกต์กับจำนวนเชิงซ้อน แป๊บหนึ่งนะ ครูดูก่อนว่าครูอัดวิดีโอยัง โอเคอัดวิดีโอแล้ว <coughs> มาพูดเลย เช่นข้อแรก ไปแล้วนะไปเลยนะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันวันนี้ก็คือการแยกตัวประกอบซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วแหละเรียนมาแล้วแหละ คราวนี้ ครูครับ การแยกตัวประกอบ อันแรกเนี่ยเราจะมีสูตรนี้ครับที่เราใช้บ่อยๆ ครูไม่รู้ว่า teacher แตงเราสอนไหม ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เราสามารถแยกเป็นหน้าลบหลัง กับหน้าบวกหลังได้ จำได้ไหม โอเคปะสูตรแรก เอาตรงนี้ไปก่อน เอาสูตรแรกตรงนี้ไปก่อน ต่อมา ลองดูข้อนี้ ในข้อนี้เราสามารถใช้สูตรได้เรามองว่า x คือหน้ากำลังสอง ลบกับหลังกำลังสองก็คือมอง9เนี่ยเป็น3กำลังสอง เรามองตรงนี้เป็น9ตรงนี้เป็น3กำลังสองเนี่ยมองว่ามันคือตัวเดียวกัน ต่อมาเราใช้สูตร จะได้ว่าหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้คือเสร็จแล้วทุกคนเก็ตไหม ประมาณนี้ โอเคปะ หรือข้อนี้PP ข้อนี้มันตอบว่า x กำลังสองลบอะไรเนี่ย อะไรกำลังสอง P ได้ยินครูไหม การกิจนัยก็ได้อะไรกำลังสองได้25อะไรเอ่ยกำลังสองแล้ว25
ห้าครับ
5กำลังสอง คราวนี้เราก็มองเหมือนเดิมหน้าก็คือ x ลบหลังก็คือ5คูณกับหน้าบวกหลังก็คือ5อย่างนี้ ประมาณนี้นักเรียน ต่อมาดูข้อนี้มั่ง ข้อนี้มีใครบอกครูได้มั่งว่า มันลบอะไร อะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองแล้วเป็น7มีใครบอกครูได้มั้ง อะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองแล้วเป็น7คิดดิ มีไหม อาชิตะคิดว่ามีไหม อะไรเอ่ยที่ยกกำลังสองเป็น7
อะไรนะ ไม่มีอ่ะ
ถาม ถ้าเลขลงตัวที่ยกกำลังสองแล้วเป็น7เนี่ยมันไม่มีแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะครูเป็นอย่างนี้ล่ะ square root 7ทั้งหมดกำลังสองล่ะ เรามองเป็น square root เพราะว่าอะไรพอมันเป็น square root อย่างนี้เขาบอกว่า square root x ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยมันจะเท่ากับ x เสมอ get ไหมสูตรนี้ จำอีกอันหนึ่ง ไฮไลท์ไว้ แปลว่า7ของเราเนี่ยมันก็คือ square root 7กำลังสองนั่นเอง เราก็แยกได้เป็น x ลบ root 7กับ x บวก root 7นั่นเอง ทุกคน get ไหมเนี่ย อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนมาแล้ว อันนี้คือเรื่องที่เราเรียนมาแล้ว แต่คราวนี้มาเรื่องที่เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน จำนวนเชิงซ้อนโดยใช้เรื่องเมื่อกี้นี้แหละ อย่างเช่นข้อนี้ เราไม่มีสูตรใช่ไหมที่เป็นบวกอะนักเรียนเราไม่มีสูตรอะไรนะ หน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองเนี่ยเราไม่มีสูตรนี้ ไม่มีสูตรนี้ เรามีสูตรคืออะไรนะเมื่อกี้นี้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับหน้าลบหลัง หน้าบวกหลัง อันนี้มี อันนี้มี คราวนี้ครูครับแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำยังไง ในกรณีที่เป็นอย่างเงี้ยเราก็มองเป็นสูตรเนี้ยเราแปลงให้เป็นสูตรเนี้ยดูนะ หน้ากำลังสอง ลบ ลบหนึ่ง ได้ไหม อย่างนี้ได้ปะลบลบ ลบหนึ่ง กำลังสอง ได้ไหมดูดิ ก็ไม่ได้เนาะแล้ว เราจะทำยังไงเนี่ย นักเรียนเสนอความคิดมาดิ เราจะทำไงดี ทำไงดีนะ ทำไงดีมา นักเรียนจำได้ไหม ว่า ไอ้หนึ่งของเราเนี่ย เรามีตัวหนึ่งครับ เรามีทฤษฎีของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเขาบอกว่า i เนี่ยนะ มันจะเท่ากับ square root ลบเลยนะลบหนึ่ง แล้วถ้าเป็น i กำลังสองเนี่ยเป็นอะไรนะ i แค่ i กำลังสองนี่เป็นอะไรถอดออกมาเป็นลบเลยนะลบหนึ่ง เราจะใช้ทฤษฎีของจำนวนเชิงซ้อนอันนี้แหละมาช่วยนักเรียน มาช่วย หมายความว่าไงอย่างเช่นข้อนี้ ก็ เราก็มองเป็นอะไร รูทเลยเนี่ย เรามองเป็น i นั่นเอง กำลังสอง ครูถามว่า i กำลังสองเนี่ยดูนะนักเรียนดูดีๆนะ i กำลังสองเนี่ยมันคือตัวนี้ ถูกไหม i กำลังสองคือตัวนี้แกลองนึกนะว่า ค่ามันเท่าเดิมจริงไหมไอตัวนี้นะ ค่ามันเท่าเดิมไหม i กำลังสองคือลบหนึ่ง ลบลบหนึ่งเป็นบวกหนึ่งเป็นไหม เป็นเหมือนเดิมนักเรียน ทุกคนเก็ตไหมเนี่ย ทันไหม ฮัลโหลยังอยู่กันไหม <laughs> ทันนะครูไปต่อนะ
ครับ
คราวนี้เราก็แยกเหมือนเดิมแยกเหมือนเดิม เราก็จะเป็นหน้าอะไรเนี่ย หน้าก็คือ x ลบอะไรลบ i คูณกับอะไร x บวก i เสร็จแล้ว มันอาจจะงงนิดนึงแต่หลักการมันคืออย่างนี้ ต่อมาข้อนี้ล่ะ ข้อนี้ล่ะ ทำยังไงดี ง่ายมากครับมันก็คือ x กำลังสอง ลบ 4i ทั้งหมดกำลังสอง ลองดู โอเคป่ะครูทำไมมันได้ตัวนี้ล่ะ แกลองนึกภาพนะว่า มันได้เท่าเดิมไหมอ่ะ อยากรู้ว่ามันได้ตัวนี้เป็นจริงไหมอ่ะ ก็หน้ากำลังสองลบ ดูนะกระจาย2เข้าไป4กำลังสองเป็นใครเนี่ย คูณกับ i กำลังสอง ซึ่งพอเราแทนเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น x กำลังสอง ลบ16ถูกไหม เราก็ลบอะไรลบ1ซึ่งคูณแล้วเนี่ยเป็น x กำลังสองบวกเลยเนี่ยบวก16นั่นเองเท่าเดิมไหม เท่าเดิมแปลว่าตัวนี้ใช้ได้ โอเคไหมทุกคนเก็ตไหมเนี่ยแปลว่าตัวนี้ใช้ได้ แปลว่าตัวนี้เราก็แยกเป็นอะไรเนี่ย แยกเป็น x ลบ 4i กับ x บวกใคร บวก 4i ทันไหมลูกหลาน ทันไหมทันไหม โอเคป่ะโอเคป่ะ อันนี้ก็เหมือนกันข้อ3ข้อ3เหมือนกัน ข้อ3เราจะมองเป็นอย่างนี้แหละ ดูนะ ครูจะมองเป็น 3x ทั้งหมดกำลังสอง หน้าของเราเนี่ยเป็น 3x โอเคปะหน้าของเราเป็น 3x ลบกับหลังของเราเนี่ยก็จะเป็น 4yi ทั้งหมดกำลังสอง บางคนงงว่ามายังไง อยากรู้ว่ามันได้ตัวนี้จริงไหมอ่ะนักเรียนดูตรงนี้ 3กำลัง2 x กำลัง2ลบกับเอาแจกกำลัง2เข้าไป c กำลัง2 y กำลัง2 i กำลัง2พอแทนเข้าไปก็เป็น 9x กำลัง2ลบ 16x 16 y กำลัง2ลบ1มันจะได้ 9x กำลัง2บวกด้วย 16 y กำลัง2ซึ่งมันเป็นไงค่าเดิมเลย แปลว่าใช้ได้ ใช้ได้ โอเคไหมเนี่ยทุกคนเก็ตไหมเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามเจอโจทย์ที่มันเป็นกำลังสองที่มันเป็นบวกเนี่ย เราเพิ่มใคร เราเพิ่ม i ครับ เพิ่ม i หลักการเหมือนเดิมเลยแต่เพิ่มใครเพิ่ม i เข้าไป ทุกคนเก็ตไหมเนี่ยทำเหมือนกับไอ ตัวข้างบนเลยเนี่ยทำเหมือนกับตัวข้างบนเลยแต่เพิ่มใครเพิ่ม i เข้าไป เก็ตไหมทุกคน อ่ะตรงนี้ทำเองนะเดี๋ยวเราแยกเองนะต่อมาดูข้อนี้ ครูผมไม่มีสูตรกำลังสี่อ่ะทำไงดี ไม่ครับไม่จำเป็นครับ ดูนะทำไง ไม่มีสูตรกำลังสี่ก็ไม่เป็นไร ครูมองไอ้ตัวนี้ก่อน x กำลังสองตัวนี้เป็นหน้า ซึ่งทั้งหมดกำลังสองอีกทีเนี่ย ลบกับอะไรเอ่ย84ครูมองว่า3กำลังสองเนี่ยเป็น9 9กำลังสองอีกทีเนี่ยเป็น81อยากรู้เนี่ยว่าจริงไหมเนี่ยนักเรียนลองแทนกลับมาดู ไอ้ตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยคูณกันนักเรียน2คูณตีกันเป็น4ลบกับ3กำลังสองเป็นใครเนี่ย3กำลัง4นั่นเอง ซึ่งก็คือ81นั่นเอง สังเกตว่าข้อนี้ไม่มีใครเนี่ยไม่มี i ทำไมไม่มี i เพราะว่า ตรงนี้มันเป็นลบ ตรงนี้ไม่ใช่บวกถ้าเป็นบวกก็ต้องมี i เก็ตไหมเนี่ย เราก็มองว่าอะไรคือตัวหน้าตัวนี้คือตัวหน้า ส่วนไอ้ตัวเนี้ยคือตัวหลัง ตัวหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็น หน้ากำลังสอง ลบ หลังกำลังสอง ผู้ผิดหน้าของเราก็คือตัวนี้ลบตัวนี้ แล้วก็หน้า บวกหลังเหมือนกัน หน้าบวกหลังไว้ตัวนี้ ต่อมายังไม่เสร็จ ไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ยไอ้ก้อนข้างหน้าเนี่ย มันก็ใช้สูตรแยกได้อีก จะเป็นหน้าลบ3กับหน้าบวก3แต่ไอ้ก้อนหลังเนี่ย ปัญหาของเราคือไอ้ก้อนหลังเนี่ยมันเป็นบวก ก้อนหลังเป็นบวกพอมันเป็นบวกเนี่ย หลักการเหมือนเดิมก็คือหน้าลบ 3i กับหน้าบวกใคร หน้าบวก 3i นี่คือคำตอบทั้งหมด ถ้าสมมุติเป็นกำลังสี่จำไว้ถ้ามันเป็นกำลังสี่ มันต้องมีทั้งหมด แยกตัวประกอบได้4ตัว งงไหมเนี่ยทุกคนอ่ะ แคปหน้านี้ไปก่อนเดี๋ยวครูส่งให้หน้านี้เดี๋ยวครูส่งให้ โอเคไหม อ่ะมาดูข้อนี้ มาดูข้อ5ข้อ5 x กำลัง2บวก3 6เท่ากับ0เราแยกเป็นอะไรกันเราแยกเป็นอะไรกับอะไรนักเรียนตอบให้ครูชื่นใจนิดนึง อ่ะครูช่วย มันต้องเป็น x เป็น x แน่ๆแหละ เราแยกเป็นอะไรกับอะไร ฮัลโหลอยู่ไหม
หกกับหก
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
หกกับหกอะ
6กับ6นะ อ่ะ6กับ6ใช่ไหม มันใช่แค่6กับ6ใช่ไหม
หกไอ
6i กับ 6i อย่างงี้ ลบตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งทุกคนเก็ตไหม ต่อมาคราวนี้มันเป็นสมการ มันบอกว่ามันมี2ก้อนนักเรียน ก้อนสีฟ้ากับก้อนสีน้ำตาลเนี่ย มันคูณกันแล้วเป็น0นักเรียน หมายความว่าก้อนใดก้อนหนึ่งเนี่ยต้องเป็น0 x ลบ 6i เนี่ยเท่ากับ0หรืออีกก้อนหนึ่งเป็น0ก็ได้ ย้ายข้างไป คำตอบแรกของเราเนี่ย x จะเท่ากับ 6i คำตอบที่2ของเราเนี่ย x จะเท่ากับลบอะไรลบ 6i แปลว่าถ้า พูดถึงคำตอบของเราเนี่ย x ของเราเนี่ยจะมีคำตอบอยู่กี่ข้อ2ข้อ สังเกตว่าค่า x จะมีคำตอบ2อันเพราะว่ามันเป็นกำลังอะไรกำลัง2นี่ตอบแล้วเสร็จแล้ว โอเคไหมเนี่ยทุกคนเก็ตไหม ผ่านไหมผ่านนะ ต่อมา อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าแยกตัวประกอบได้ คราวนี้มาดูโจทย์ที่มันแยกตัวประกอบไม่ได้ เป็นยังไง เขาบอกว่ากรณีที่มันแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ย แล้วสมการมันอยู่ในรูปนี้ อยู่ในรูปนี้ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0เนี่ย มันแยกตัวประกอบไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ยให้นักเรียนใช้สูตรนี้ ลบ b บวกลบ square root เลยนะ b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a โอเคป่ะถ้าแยกตัวประกอบไม่ได้นักเรียนใช้สูตรนี้เลย คือแยกแบบเมื่อกี้เนี่ยแยกอย่างเงี้ยไม่ได้แกใช้สูตรเลยโอเคป่ะ อ่ะอย่างเช่นข้อนี้ เรามาดูก่อนว่าแยกได้ไหม แยกได้ไหมลองดูดิ 2x x มีอะไรคูณกันอะไรดีอ่ะ3กับ2อย่างเงี้ยล่ะ เกินไหม ไม่น่าแยกได้นะข้อเนี้ย แยกได้ไหมลองดูดิ ลองดูดิแยกได้ไหม สมมุติว่ามันแยกไม่ได้ จะทำไงต่อ พอนักเรียนแยกไม่ได้เนี่ยให้นักเรียนเทียบ นักเรียนเทียบกับใคร นักเรียนเทียบกับตัวนี้ ax ไม่ใช่ ax กำลังสอง บวก by ไม่ใช่ bx บวก c เท่ากับ0พอนักเรียนเทียบเนี่ยนักเรียนจะได้อะไรบางอย่างขึ้นมา เราก็จะได้ รู้ว่า a ของเราเนี่ยคือ2 b ของเราเนี่ยคือลบ3และ c ของเราเนี่ย คือ6ทุกคนเก็ตไหม สมมุติว่าข้อนี้นักเรียนแยกไม่ได้ไม่ต้องสมมุติหรอกมันแยกไม่ได้ คราวนี้นักเรียนจะหาคำตอบหาใครหา x หา x จากสูตรนี้ หาจากสูตรนี้ครับ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ 4ac ส่วน 2a สูตรนี้ครับมันจะตามติด เราเนี่ยไปยันปริญญาตรี มันก็มีอยู่อย่างเงี้ย ต่อมาอะไรเนี่ยแกก็แทนค่าลงไปหมด ลบ b b ของเราคือลบ3บวกลบ square root b กำลังสองก็หมายความว่าลบ3เอาไปกำลังสอง ลบ 4ac 4 a คือ2 c คือ6ส่วนด้วย 2a 2คูณ2 x ของเราก็เลยเป็น3บวกลบ บวกลบ ข้างในล่าง ก็จะเป็น9ลบกับ4คูณ2เป็น8 8 6เท่าไหร่เนี่ย48ป่ะ48ส่วน4อย่างนี้ ต่อมา x ของเราก็เลยมีค่าเท่ากับ3บวกลบ3อะไรเนี่ย ลบ39ใช่ปะถูกปะ9 9ลบ48ลบ39ปะ ใช่ไหมถูกไหม นักเรียนถูกไหม9ลบ48ได้39ปะ39เนาะ ต่อมา ส่วนด้วย4ส่วนด้วย4ต้องพูดก่อนว่าในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยในค่ารากติดลบได้ ติดลบได้ในจำนวนเชิงซ้อนนะ ต่อมา x ก็เลยเท่ากับ3บวกลบ ดูนะ รูท39 รูท39คูณกับรูทลบ1โอเคป่ะ ไอ้สองตัวเนี้ยคูณกันแล้วมันลบรูทลบ39ส่วนได้4คราวเนี้ยเราจำทฤษฎีได้ป่ะว่า i ของเรามีค่าเท่ากับรูทลบเลยเนี่ยลบ1ไฮไลท์เลย200,000 ดอก เราก็แทนเข้าไป x ของเราก็จะเป็น3บวกลบ รูท39มันถอดได้ไหม3ตึก1ตึกตึกตึกไม่ได้ถอดไม่ได้เนาะ i ส่วน4คำตอบของเราเนี่ยก็คือ x เนี่ยจะเท่ากับ3บวกรูท39 i ส่วน4หรือ x จะเท่ากับ3ลบรูท3 i เอ้ยรูท3รูท39 i ส่วน4อย่างเงี้ย นี่คือคำตอบ ตรงนี้อาชิตะหรือคนอื่น get ไหมเนี่ยทุกคน get ไหม ทุกคน get ไหม โอเคปะโอเคปะ ทันไหม
ครับ
จดไปก่อนจดไปก่อน เนี่ยทำอย่างนี้เลย ในกรณีที่เราไม่สามารถแยกตัวประกอบได้เราทำแบบนี้ หน้านี้เดี๋ยวครูจะส่งให้ในไลน์อีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ อ่ะดูหน้านี้ หน้านี้เป็นงานของเรานักเรียน หน้านี้เป็นงานของเรา เพิ่มความยากนิดนึง ไม่เพิ่มหรอกเอาแค่นี้พอ ถ้าเป็นกำลังสี่เนี่ยมันต้องมีสี่วงเล็บอ่ะนักเรียนมันต้องมีสี่คำตอบ x จะเป็นอะไรไม่รู้แหละมันต้องมีสี่คำตอบ โอเคปะ ถ้าเป็นกำลังสี่นะมันต้องมีสี่คำตอบในทำนองเดียวกันถ้ามันมี x ถ้า x เป็นกำลังสองเนี่ยมันต้องมีสองคำตอบนักเรียน ไม่รู้แหละว่าเป็นอะไร ไม่รู้แหละว่าเป็นอะไรให้นักเรียนลองทำเองโอเคป่ะวันนี้เท่านี้แหละวันนี้เรียนเท่านี้ เก็ตไหมเนี่ย เดี๋ยวส่งหน้านี้ให้แล้วก็เดี๋ยวเวลาที่เหลือเนี่ยนักเรียนเคลียร์หน้าที่24ต่อมา พอเราทำหน้านี้เสร็จเดี๋ยวนักเรียนรวมให้เป็นปัจจุบันเลยแล้วนักเรียนก็เดี๋ยวครูจะส่งเว็บนี้ไปให้ ให้นักเรียนเข้าไปลงอย่างเช่น ตอนนี้เราทำแบบฝึกหัดถึงหน้า20สมมุติว่าอาชิตะทำถึงหน้า20แล้ว อาชิตะก็เข้าไปโฟลเดอร์ของตัวเองแล้วก็ไปอัพงาน อัพงานยังไงนี่ มันจะเขียนว่าอัปโหลดไฟล์อัปโหลดโฟลเดอร์อัปโหลดรูปถ้าเราเข้าในมือถือก็ได้มันจะเขียนว่าอัปโหลดภาพ โอเคป่ะเดี๋ยวครูจะส่งเว็บนี้ไปให้แล้วก็ให้เราไปอัพงานขึ้นมา แล้วเดี๋ยวครูจะไล่ตรวจในนี้ โอเคนะ โอเคมีอะไรสงสัยไหมครับ อืม